ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ID เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa ฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ season pass ใหม่อย่างผลงานชิ้นเอกนะฮะของ Celestial เนี่ยได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเองนะ ซึ่งการ์ดประจำ season pass ในซีซั่นนี้ก็คือ Gilgamesh นั่นเองครับ นี่เลยฮะ โดย Gilgamesh นะครับเป็นการ์ดคู5นะฮะ cost 5ที่มี 7 power ครับผม มากับความสามารถเปิดตัวครับก็คือจะบวก1 power ตามจำนวนการ์ดใบอื่นๆของเราที่อยู่บนสนามเนี่ย ที่มีพลังต่อสู้เพิ่มขึ้นน่ะ ก็หมายความว่าการ์ดทุกใบที่ได้รับการ buff มาจากอะไรก็ตามเนี่ย จะส่งผลให้มีการนับบวก1ให้ Gilgamesh ด้วยนะ มีการ์ด buff อยู่บนสนามเรา5ใบ ก็จะบวกให้ Gilgamesh 5 power อะไรแบบนี้นั่นเอง ก็ดูเป็นการ์ด5 power ที่ค่อนข้างแรงนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปจัด deck Gilgamesh กัน เรามาดูกันที่การ์ดใหม่ในสัปดาห์นี้ด้วยนะฮะ ก็คือ Thena นั่นเองครับ โดย Thena เนี่ยเป็นการ์ด pool 5ครับที่มี 2 Energy แล้วก็ 1 Power ที่มากับความสามารถก็คือหลังจากแต่ละ turn เนี่ยการ์ดใบนี้จะบวก3 power เลยนะ ถ้าหากเราเล่นการ์ดเพียงแค่2ใบใน turn นั้นนะคือต้องเล่น2ใบเท่านั้นนะ อย่างสมมุติเราเล่น Thena turn 2เนี่ย turn หน้า turn 3เราจะเล่น2 Energy บวก1 Energy เป็น2ใบ หรือว่าจะเล่น 1G 2ใบก็ได้ หรือจะ 3G กับ 0G ก็ได้2ใบเหมือนกัน แต่เล่น 3G ใบเดียวไม่ได้ เล่น 1G 3ใบเงี้ยก็ไม่ได้ต้อง2ใบเท่านั้น ซึ่งดูเป็นการ์ด 2G ที่สามารถโตได้ค่อนข้างใหญ่นะ เอาสัก 2-7 เนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างเก่งมากๆแล้วผมก็เลยจะมาเปิดเลยเพราะว่า deck ในวันนี้เนี่ยผมเล็งไว้แล้วว่า Thena กับ Gilgamesh เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันได้นะครับผม มาผมเตรียมไว้4ดอก ถ้าดอกแรก Thena มาเลยจะขอบคุณมาก หรือว่าถ้า Thena ไม่มาขอ 1,000 โทเค็นก็ยังดี มาครับ ฮึบ เป็น Living Tribunal 1,000 โทเค็น นะแล้วผมต้องขออภัยเสียงในคลิปนี้ด้วยนะ เหมือนว่า Marvel Snap เขาอัปเดตระบบเสียงใหม่อ่ะมันค่อนข้างงงๆหน่อยๆ อาจจะดังบ้างเบาบ้างนะ ขออภัยไว้ก่อนเลย มาไปต่อครับ Thena ได้ไหม please โอเค 2 ดอกเท่านั้นครับ มาสำหรับ decklist ในวันนี้จะเป็น deck อะไรก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม นี่ก็เป็นหน้าตาของ deck ที่ผมใช้เล่นในคลิปนี้นะครับ ขอตั้งชื่อ deck ว่า New Card OP ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเก่งจริงครับผมทั้ง 2 ใบเลยนั่นเอง เดี๋ยวเก่งยังไงเดี๋ยวไปดูใน gameplay นะฮะตอนนี้ขอแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อน ใบแรกครับผม Kitty Pryde ครับ drop 1ได้1นะย้อนกลับขึ้นมือทุก turn จะบวก1ทุกรอบด้วย ก็เล่นได้ดีกับแองเจล่านะครับผมแล้วก็ Thena ด้วยนะ เพราะว่า Thena เขาต้องการเล่นการ์ด2ใบต่อ turn Kitty Pryde เป็นการ์ดที่เติม1ใบตรงนั้นได้ดีนะฮะแล้วก็ Gilgamesh ก็ดีเพราะว่า Kitty Pryde ได้ buff ตัวเองได้เลยนั่นเอง ต่อมา Rocket Raccoon ถ้าเป็น drop 1ได้1นะเปิดตัวบวก4ให้ถูกเลนที่ฝ่ายเล่นนะฮะก็เป็น drop 1ที่ใหญ่แล้วก็ buff ตัวเองได้ Gilgamesh ชอบ ต่อมาเป็นอเมริกาชาเวสครับ1ได้2เปิดตัวบวก2ให้การ์ด top deck ของเรา ก็เป็น1ได้2มาตรฐานแล้วก็บวก2บน deck ด้วย buff ให้การ์ดใน deck ทำให้ Gilgamesh ค่อนข้างชอบเลยนั่นเอง ต่อมานิโกะเมโนโรครับผม1ได้2เปิดตัวไล่คาถาแบบสุ่มนะซึ่งเก่งทุกใบนะคาถา ทั้ง Gilgamesh ก็ชอบเพราะ buff ได้หรือจะจั่วหรือจะ move หรืออะไรก็ตาม ชอบหมดครับ ต่อมาครับ drop 1มาสุดท้ายใน deck ครับผมเป็น Nightcrawler นะ1ได้2ย้ายได้1รอบก็เล่นกับแองเจล่าได้ดีนั่นเอง ที่ deck นี้ใส่ drop 1มาถึง5ใบเนี่ยเพราะว่า เราอยากจะเติม curve ให้ Thena เขาต้องการเล่นการ์ด2ใบไง drop 1เป็นการ์ดที่เล่นได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นเล่น2ใบต่อ turn ได้ไม่ยาก ต่อมาเป็นแองเจล่าครับ2ได้0หลังจากที่เล่นที่แองเจล่าอยู่จะบวก2 power ด้วย ก็แน่นอนเราใส่คิตตี้ไพมาแล้วแองเจล่าพลาดไม่ได้ ต่อมาก็การ์ดใหม่อย่าง Thena ครับผม2ได้1นะหลังจากแต่ละ turn ถ้าเรา จะบวก3 power ถ้าเล่นการ์ดแค่2ใบเท่านั้น ซึ่ง ที่อ่านตอนแรกมันจะยากแต่พอไปเล่นแล้วไม่ยากเลยนะจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันได้ว่า Thena ใบนี้จะใหญ่ได้แค่ไหนฮะ ต่อมาเป็นเจฟครับผม drop 2ที่เก่งที่สุดในจักรวาล2ใน3ครับลงตรงไหนก็ได้ย้ายได้1รอบนั่นเอง ต่อมาเป็นเอลซ่าบัสโตนครับ3ได้3ถ้าเราเล่นการ์ดจนเต็มนะใบนั้นจะบวก2ด้วย ซึ่ง deck เราเป็น deck ที่ใส่ drop 1มาเยอะอยู่แล้วนะโซเคชั่นก็จะเบียดเบียดหน่อยเอลซ่าเป็นการ์ดที่ตอบโจทย์มากในตรงนี้นะ ต่อมาเป็นเลสคิวครับผม4ได้4ถ้าเปิดตัวถ้าลงการ์ดที่นี่ใน turn หน้าจะบวก5ให้เลสคิวถามว่าทำไมถึงเป็นเลสคิวเพราะว่าเป็น drop 4ที่สามารถ buff ตัวเองได้ ถ้าเราลงการ์ดตรงนี้ ก็เป็น drop 4ที่ใหญ่นะครับเพราะเราเล่น Thena ด้วยนะอยากเล่นการ์ดเยอะๆต่อมาเป็น Gilgamesh ครับผม5ได้7จะเปิดตัวบวก1 power ต่อการ์ดใบอื่นๆที่ได้รับ buff มาครับผม ก็ deck นี้การ์ด buff ตัวเองเยอะมากนะ เดี๋ยวเรามานับกันว่าการ์ด buff ตัวเองกี่ใบ มีเนี่ยคิดไพ่1 Rocket 2ชาไปให้เพื่อนได้ก็3นิโกมีของ buff อีกก็4แหละแองเจล่า buff ได้5 Thena buff ได้6เอลซ่า buff ได้7เอสคิว buff ได้8ใบครับ Gilgamesh ใน deck เราก็คือจะใหญ่ได้มากๆ ถ้าเราคิดซะว่า8ใบนั้นได้เล่นหมดก็คือ5ได้15เลยแต่ว่าไม่น่าได้เป็นท่านั้นนะผมว่า5ได้12เนี่ยคือเก่งมากๆแล้ว เดี๋ยวไปดูกันว่า Gilgamesh จะใหญ่ได้แค่ไหนครับ และใบสุดท้ายใน deck ครับผมเป็น Cannonball นั่นเอง5ได้8เปิดตัวย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามที่มี power เยอะที่สุดไป role อื่นนะ ถ้า role เต็มก็จะกลายเป็นหินไปเลย ก็ถามว่าทำไมไม่ใส่การ์ดล็อกดาวน์อย่าง Pro X มาทำไมถึงเลือกที่เป็น Cannonball เพราะว่า Cannonball เป็น drop 5ที่ปิดเกมได้ค่อนข้างแน่นอนที่สุดในตอนนี้นะ deck เราไม่ใส่ drop 6เพราะว่าเราอยากจะเล่นการ์ด2ใบใน turn สุดท้ายอยู่ดีเป็น drop 5 2ใบคู่กับ drop 1เนี่ย5 1สักใบนะทำให้ Thena โตได้ด้วย ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ deck เราเอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับมาลงไปกดกันแล้วก็ไปลุย gameplay กันได้เลยครับ และมาครับผม ในเกมนี้ เปิด roll แรกเป็นเกาะ monster เลย ผมเล่น Rocket ได้แต่ ยังไม่เล่นนะ turn 2เจฟ turn 3เอลซ่าก่อนได้ครับ โอ้โห โชคดีที่ยังไม่เล่นปะเพราะว่า ตรงกลางเป็น Raptor นะ rotation ค่อนข้างอัดแน่นกันเลยทีเดียว เขาเปิดมาเป็น Dazzler เลย ไม่ได้ว่า Raptor นี่ช่วยเขาเยอะเหมือนกันครับ โอ้โห Black Vortex ผมสามารถเอลซ่าทางซ้ายได้นะ turn 4เรา rescue เขาเป็น Storm ครับ
พายุอยู่ในมือข้า
โอเค ผม rescue ไม่ได้แล้วนะ เหมือนจะต้องเปลี่ยนแผนหรือเปล่า น่าจะต้องเป็นคิตตี้นะครับ แล้วก็ Rocket กับอเมริกาชาเวสไปเลย แล้วเดี๋ยวเราย้ายเจฟไปขวาได้ถ้าเราไม่ไหว โหเขาเล่น3ใบเลยนะ เป็น Mockingbird โอ้โห เราไม่ไหวอยู่แล้วป่ะ อย่างนี้ เขามี Raptor กับ monster ลด cost ให้ Mockingbird ด้วยครับ Thena อือฮึ เล่นยังไงดีเรา ต้อง rescue คู่คิตตี้ป่ะตรงนี้ ใช่ play เดียว ให้เดี๋ยวเราคิตตี้กลาง ไม่ก็ Gilgamesh กลาง ละกันเนาะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมเนี่ย ทางขวาเราแพ้หนักอยู่แล้วเพราะเขา Mockingbird ไวจัด turn หน้าถ้าได้ Cannonball ก็ดีนะ เราจะได้เล่น Cannonball ได้ ยังไง Cannonball ก็เป็นการ์ดปิดเกมที่ค่อนข้างเก่งนะฮะ ใบใหม่สองมือ เอ้ยสองใบอยู่บนมือเราแต่ rotation ไม่เป็นใจไง โดนทั้งซาเวแลนด์ทั้งโดนน้ำท่วมอีก โอเค ตรงกลางเขาน่าจะแพ้เราแล้วปะแต่ทางซ้ายเขาหนักอยู่ปะ หมายถึงว่าถ้าเขาเล่นธานอสอะ โห ตรงกลางแดนเลอร์เขาจะบวกอีก2นะครับ เป็น8 ตรงนี้เป็น13 ผมบวกอีก5 เป็น11ขาด2เท่านั้น ก็คือต้องเล่น ยังไงดี ได้เจฟออกไหม ยากจัด ถ้าเขาเล่นทานอสคือไม่ไหวปะ หรือไหว Gilgamesh เราจะเป็นเท่าไหร่เป็น9เพราะมี buff 2ใบเอ้ยเป็น10เพราะว่า rescue buff ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว buff จากเอลซ่าอีก อาจจะไหว ไปลุ้นกันได้ เสียดายนะไม่มี Cannonball ครับ เป็นสเปกตรัมฮะ
ความรู้คือพลัง
โอ้ไม่ใช่ทานอสแต่อย่างใด อย่างนี้เราไหวปะเนี่ย วับ บับฮึบ โอเคครับไหวชิวครับเกมนี้ GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้ เปิดเป็นเดอะฮับ อ๋อเป็นแกนมาสเตอร์ อู้ชาเวสมาไวครับใช้ไปเลยนะ บัฟไปครับ เปิดมาเป็นซันสปอต ตรงกลางเป็น ปาโนบาติครอนอะไรนะ ไม่ กุดกินแล้วกันมาเจอโลนี้ อ่านไม่เคยถูก ผมแกนมาสเตอร์จากเดอะฮับ ให้ชาเวสบัฟเพิ่มดีกว่า เขาเป็นมิราจ ได้ไม่ล็อกเก็ตก็ไนท์คอลเลอร์เนาะ ก่อมอนสเตอร์ครับ ค่อนข้างดีนะ งั้น turn นี้เราเอลซ่าได้เลยครับ เขาได้เป็นแองเจล่ากับไนท์คอลเลอร์โอ้ได้ buff ด้วยเนี่ย เพราะเขาไม่ได้ใส่มาใน deck ไง โอเค turn นี้คิตตี้เล่นอยู่แล้วเนาะ เขาเป็นเจฟ คิตตี้ล็อกเก็ตปะ ไม่ คิตตี้แล้วเจฟดีกว่า แล้วค่อยล็อกเก็ตเนาะ หรือว่าเขาจะเล่นตรงกลาง buff แองเจล่าผมเล่นตรงกลางแล้วกัน เอ้า เล่นทางขวาซะอย่างนั้น ไม่เป็นไรครับ โอเค เลสคิวมา ใช้ได้นะฮะ ผมเลสคิวไว้ทางซ้ายเลยแล้วกัน แล้วก็เล่นคิตตี้1ใบ turn หน้าเราอาจจะชนะด้วยการที่เล่น Gilgamesh บวก คิตตี้ไพรเนาะ โอ้มีมาเชอร์ด้วยครับ เพิ่งลดภูมานะกันจัดมาเลย โอเค ต้องย้ายเจฟอยู่แล้วนะครับ เล่นทางไหนดีอะ เล่นขวาได้ปะ แบบนี้ การที่ buff เราจะมี1 2 3 4ใบบวก4ให้ Gilgamesh ครับเป็น11เจฟมาบวกอีก5คิดว่าน่าจะไหวนะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับในแผนของเรา เผลอๆมาเธอร์เขาบินออกไปซ้ายด้วย คิดว่าไหวชิว เสียดาย Thena ไม่มาไม่ได้โชว์เลย ล็อกเก็ตและคูณนะมีใบหนึ่งเป็นอะไรเอ่ย เป็น Gilgamesh เหมือนกัน แต่เราก็มี และเราใหญ่กว่าไง ฮึบ เรียบร้อยครับชนะเกมนี้มาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันต่อในเกมนี้ครับเปิดมา location แรกเป็น Cloud City ครับ ถ้าชนะจะได้บวก4ผมเล่นชาเวสไปเลยหรือเล่นล็อกเก็ตเลยชาเวสดีกว่าเนาะ เขาไม่เล่นดูแล turn 1ชาเวสค่อนข้างชัวร์กว่าครับ โอ้ negative zone อย่างนี้ ทำให้บังคับต้องชนะที่ Cloud City เลยนะฮะ เพราะว่าบวก4ตรงนี้ช่วยได้เยอะมากๆครับ โอเคเราได้ Thena มาแล้วโอ้ โหทั้งขวาเล่น drop 1ไม่ได้ แต่เขาเป็นไอ้คานอสเขาก็เจอผล ร้ายแรงเหมือนกัน ผมว่าเล่น play นี้ดีกว่าเดี๋ยวนี่ Thena มีเอฟเฟกแบบนี้ฮะจบ turn จะได้บวก4บวก3 power ด้วยครับ เดี๋ยวเราปั๊มแองเจล่าเรื่อยๆนะ โหจินเกร ค่อนข้างหนักอยู่แต่ว่าไม่เป็นไร Gilgamesh มาครับ ล็อกเก็ตซ้ายอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ปั๊มแองเจล่าเหมือนเดิม แล้ว Thena ก็โตขึ้นเรื่อยๆ การที่เราใส่คิตตี้ไพมาเจอจินเกรนี่ก็ช่วยได้เยอะเลยล่ะ ประเด็นคือ turn หน้า โอเค turn หน้า top deck อะไรก็เล่นได้หมดเนาะ ดูก่อนว่าเราจะเล่น drop 5เลยไหมหรือว่าเล่น top deck กับคิตตี้ไพ เกมนี้เหมือนเราจะได้เปรียบไหม Thena ได้ค่อนข้างแรง ทางขวาเป็นเฮลไฟด้วยเขาเป็นธานอสเขาเจ็บกว่าเราเยอะครับ ตรงกลางนี่ก็ทีบโซนอีก เรียกได้ว่าหนักหน่วงสำหรับเขาเหมือนกัน Turn หน้าผมอยากเล่น drop 5เลยมากกว่าป่ะถ้า turn 6ก็ค่อยเล่น drop 5อีกใบกับคิตตี้ แต่มั้ง เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะฮะ โอ้โหถ้าเล่นมา2ใบครับทางซ้าย เป็นโซโซนครับ แถมนี้ธานอสก็ปรับใหม่ด้วยนะ เรียกได้ว่าปรับมานี้หลายใบเลยธานอส โอเค เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว ทำได้แค่เล่นคิตตี้กับนิโก้หรือเปล่า คิตตี้กับนิโก้ไม่เอาจริงๆไม่แย่ แต่ต้องไปเล่นนิโก้กลางครับ โดนลด power แต่ผมคิดว่าไม่เป็นไรหรือเปล่า อาจจะพอไหวนะ ยอมไม่เป็นไร เธอหน้าเล่น drop 5กับคิตตี้นี่แหละ ผมก็เล่นเยอะมาก เล่นอะไรเอ่ย โอเคทางซ้ายเขาตันแล้วฮะแล้วก็เปลี่ยน negative zone ออกไปเลยครับ เป็นวอชิงตันดีซีฮะ โอเค เป็น deck ongoing ป่ะ ก็ play ปิดเขาเป็นสเปกตรัมได้นะ ถ้าเขาเล่นสเปกตรัมเนี่ยทางซ้ายเขาจะบวก8เป็น21ผมต้องบวกให้เกิน21ก็คือ3 5 6ต้องบวกสัก6ก็คิตตี้ไพเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าถ้าเล่น2ใบเนี่ยเดี๋ยว Thena เขาโตขึ้น อยู่แล้วนะฮะ อย่างเช่นแบบนี้ แล้วจริงๆ play ปิดก็ได้ทั้งแคนนอนบอลทั้ง Gilgamesh เนาะ Gilgamesh จะบวก3อาจจะเบาไปแคนนอนบอลอาจจะ safe กว่า ไปเลยแล้วกันเนาะ ถ้าเขาเป็นสเปกตรัมจริงเพลนี้ก็ใช้ได้นะ นี่ไงต้องยอมถอย GG ครับผม
ชัยชนะ
และมาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้เปิด location แรกเป็น Monster Metropolis ผมเลือกที่จะผ่านก่อนได้ เก็บ drop 1ไว้เล่นกับ Thena ก็ได้กับแองเจล่าก็ได้ ล็อกเก็ต turn 1ผมไม่อยากเล่นนะผมเดายาก ถึงปกติทุกคนก็ลงซ้ายเหอะ นี่ไง กำลังจะพูดว่าถ้าเป็นเนบูล่าเขาลงขวา แต่ไม่ใช่โอ้โหบิ๊กเฮาส์ และเจฟไปก่อนได้เลย ตรงนี้ บิ๊ก
คู่ต่อสู้สนับ
เฮ้ย ทำไมพี่เขามั่นใจขนาดนั้นนะ โอเค แลบได้ครับ ผมกดจบเธอแล้วใช่ มีอะไรเอ่ยมี Thena นั่นเอง แปลว่ามั่นใจว่า Thena เขาจะโต โนวาโรมาจับจวน1ใบ แองเจล่า ชาเวส เขาเล่นทางซ้ายไหมอะ ถ้าเล่นทางซ้ายผมเล่น play นี้ แต่เอาชัวร์กว่าก็แองเจล่าเอ้ยแองเจล่า กลางดีกว่าวะ ก็ชาเวสได้ ยังไงตรงกลางก็ไม่ได้ตัวใหญ่อยู่แล้วนะ เขามี Werewolf Thena มาแล้วครับ ถ้าให้ดี Thena ควรอยู่คนละ role กับแองเจล่านะ และ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นซ้ายหรือขวา เล่นล็อกเก็ตอะ ฉะนั้นเล่นไนท์คอลเลอร์ดีกว่า safe กว่า เล่นทั้งสองเลน โอเคเลย เป็นเคเบิลครับ เอาการ์ดใน deck เราไป1ใบ ใบหนึ่งเป็นบีส Rescue มา ได้เล่นนะ Rescue ขวาเลยแล้วกันเนาะ ล็อกเก็ตไหนดี ล็อกเก็ตกลางนี่แหละครับผมว่าหมาต้องโดดมากลางหมดแล้ว อันนี้เป็นที่แน่นอน top deck เราขอเป็น drop 1สักใบเนาะจะได้เล่น drop 5กับ drop 1ได้ Thena โตได้ เอ้าไม่เล่นกลางซะงั้นอะ ล็อกเก็ตเราหง่อยเลย เล่นคิตตี้ซ้ายกับโลกิ โอเค สุดท้ายครับโอ้โห ยังดีนะเป็น drop 1ถ้าเล่น Gilgamesh จะได้บวก3เท่านั้น Cannonball safe กว่าหรือ Gilgamesh safe กว่า นั่นน่ะสิ แต่ที่แน่ๆคือผมย้าย Nightcrawler ออกแน่นอน ผมว่าเขาอาจจะได้ Cannonball ไม่ก็ Gilgamesh เราไปได้ด้วยนะ Gilgamesh หรือ Cannonball Gilgamesh จะบวก3เพราะว่ามี Thena แองเจล่าแล้วก็ Rescue ผมชอบ Cannonball มากกว่าแฮะ แบบเนี้ย Cannonball ซ้ายครับ แล้วก็ นิโก้ขวา ไหวปะ เขาเป็นโลกิด้วยผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรอะเพปิดอะ ยากจัง อาจจะ Cannonball ขวาแล้วกัน ย้าย Nightcrawler มาแล้ว buff โอเค เพราะเป็นโลกิเลยอ่านไม่ออกเลยอะ เราเปิดก่อนแปลว่าหมาโดดไม่ได้ป่ะแบบนี้ โอเคอยู่ป่ะ ไหวไหมครับ แองเจล่าครับเอลซ่าฮะ ทางซ้ายเป็นคิตตี้ไพรและอเมริกาชาเวสเท่านั้น อย่างนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราชนะเกมนี้มาได้ครับผม GG ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อในเกมนี้ครับเปิดมา location แรกเป็นแมนชั่นสัตว์เลี้ยงครับ ไนโคเลอร์มา จริงเล่นได้เลยปะ เพราะ turn 2เรา Thena turn 3เอลซ่า turn 4 Rescue ได้อยู่แล้ว Thena อาจจะไม่ค่อยได้เล่นหรือเปล่าเกมนี้ คือถ้า top deck เป็นแองเจล่าผมก็เลือกเล่นแองเจล่ามากกว่าไง ว่ามือ curve แบบเนี้ยเราเล่นการได้แค่ turn ละใบ วอชิงตันดีซีครับ โอ้โหและแองเจล่ามาจริงไง ก็ต้องเล่นแองเจล่านะ เขาไป deck ongoing แน่ๆป่ะ ผมว่าแน่ๆเดี๋ยวครับให้แบ็กสวอน ไม่ได้ใช้ turn หน้าเล่นยังไงดี Rescue เหมือนแผนเดิมป่ะ น่าจะต้อง Rescue เหมือนแผนเดิมครับ เขาเล่นมิสเตอร์แฟนตาสติกซ้ายเหรอ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าเขามีวอลผ่านหรือเปล่า Rescue ขวาแล้วกันครับ ถ้าเขาเล่นซ้ายหนักเราอาจจะไม่อยากสู้ซ้ายนะ โอเคตรงกลางเป็นคอสโมครับ
คู่ต่อสู้สนับ
เล่นยังไงดี Thena แบ็กสวอนป่ะ ได้นะ safe กว่าด้วย เพราะว่า Gilgamesh ตอนนี้ก็เบา คันเนนบอลก็ไม่รู้จะผลักใคร ล็อกเก็ตก็ไม่รู้ว่าจะยิงโดนไหม หรือจะแบ็กสวอนกลาง Thena ขวาก็ไม่ผิดนะครับ แล้วแต่เลือกเลย ทางซ้ายผมไม่สู้อยู่แล้วอะ ดูดิ
ฉันคือ Iron Man
ทางซ้ายผมชนะได้ปะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าผมเล่น Cannonball ซ้าย Cannonball จะผลัก Ant-Man ออกมาฮะตรงซ้ายจะเหลือแค่5 power เป็น10มันก็จะเหมืออยู่ดีป่ะ ฉะนั้นแล้ว ผมเล็งไปที่ ลาก Nightcrawler มาขวา ตรงกลางก็เป็น Cosmo อ่ะ ถ้าเป็น Destroyer ก็หนักอยู่นะ หรือว่า ต้อง Cannonball ซ้ายจริง แล้วอีกใบหนึ่งเป็น ชาเวส เพราะทางซ้ายเขาไม่เล่นอยู่แล้ว Rocket เบา ผมกลัว Destroyer นะ ถ้า Destroyer กลางก็จบเลย เพราะฉะนั้น play นี้น่าจะดีกว่า เล่น2ใบให้ Thena โตดีกว่า ไปเล่น Rocket แล้วกัน ไปดูได้ หากไอ้แม่ไปขวาสวยเลยปะ อย่าบอกว่าสเปกตรัม แล้วเราไหวไหมสเปกตรัม โอเคไหวอยู่ดีครับผมเกมนี้ GG ครับ
ชัยชนะ